สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดก่อนกล่องการ์ด OP-01 การ์ดวันพีซกันเย่แกะเลยไป
กล่องนี้เป็นกล่องแรกของ One Piece ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
Romance Dawn
Mr.
One Piece
One Piece card game ไป
OP-01 หนึ่งกล่องมีอยู่ น่าจะ24ซอง
ใช่ประมาณนั้นครับ20ขึ้น โว้โว้โว้
ไฟ
ไป
อ่ะเรียกมา
เทเลยเหรอ
เทเลย
โอ้โหอันนี้หนักนะเยอะนะเยอะกว่าอันที่เหลือเยอะเลย
การ์ ดวันพีซเอาไป
เฮ้ย อ้าวซองขาวเอาซองขาวออกก่อน
ก่อน เขาวางไว้นั่นแหละ
ซองขาวมาวางไว้นี่เลย
One Piece เขาก็มีระดับการ์ดเริ่มจากตัว C ก็คือ Common ดีขึ้นมาหน่อยก็เป็น UC ก็คือ Uncommon
Uncommon
หลังจากนั้นก็เป็นการ์ดใบ rare ตัว R ระดับมากกว่า R ก็เป็น ระดับมากกว่า rare ก็เป็น SR
อืม
Super Rare แล้วหลังจากนั้นก็ Secret Rare ก็ SEC หลังจากนั้นก็
แล้วก็ L อะไรสักอย่าง
แล้วก็มี
L
เป็น
ประมาณ
Parallel SEC นะครับ Secret Rare ส่วน L มันคือ Leader ไม่เกี่ยว
เยอะ
แค่พวก Character เฉย
เข้าใจเลย มาซองแรกซองที่หนึ่ง อย่างรวดเร็วฮะ ตัวแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค ตัวแรกอันนี้ไม่รู้จัก
หอมจริง
เอ๊ะอันนี้ไอ้ตรง อันนี้ตรงภาควาโนคุริเป็นหมู่บ้านเป็นทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านเลยทุกคน ชิปอันนี้เห็นเป็นอย่างนี้ มีนี้ อ่ะ
ใครรู้จักไหม มันก็พวกนี้ก็เป็น CC หมดแหละ
อันนี้ไม่รู้จัก ก็สี
ใบ แรมันอยู่ท้ายๆ
ท้าย มีแฟรงกี้ครับแฟรงกี้ยิงปืนใหญ่ UC Common
Uncommon ตัว UC อันนี้อะไร
Common นี่ตัวเอียงก็ไม่รู้ UC อีกแล้ว
UC
ซึบ
นี่ใคร
และจะไม่ได้ฮะแต่ก็พอมีราคาอยู่แล้วก็ชึบ
rare ใช่ไหมอันนี้ rare ใช่ไหม อ๋อด้งอันนั้นด้ง
กังจัดมันข้างหลังอย่าไปดูมันเลย
ให้ดูใบ rare ที่ใบ rare จะมีตัวอักษรตัว R อยู่
นี่วางนี่แปะ
มันก็นี่ ตัว rare จะมีอักษรตัว R อยู่ตรงขอบมุมใช่ไหม
ใช่แต่มันก็เล็กอะเนาะเลยมองไม่เห็น
นี่ เห็นไหมตัว R เห็นอยู่นี่ตัว R
ก็พอเห็นอยู่ ไป
อ่ะเปิดซองนี้เนาะ
ใช่ซองของแถม
เปิดซองสีขาว
ฮะ แถมมันไปดูเป็นที่ระลึก อู้มา ถึงแถมยัง
เราดูในกล้องเลยก็ได้ชึบ
เฮ้ย
ใครเป็นใคร
โหดนะโหดนะ
เขาเป็นใคร
คาบิดิส
เหรอ
คนที่โคตรขี้อวด
เหรอ
อันดับหนึ่ง
โคตรที่ว่าอันดับหนึ่งโอเค วางไว้นี่
คอมมอน
คอมมอนเหรอ
กูด คอมมอนสงสัยอันนี้ก็จะผลิตมาจริงๆมันมีราคานะ ตัวนี้คนที่ใช้ผลสปริงแล้ว
เห็นไหม
ตัวนี้คนที่ใช้ผลสปริงแล้วก็พยายามจะไปอวดเก่งลูฟี่แล้วก็ท้าลูฟี่
ชึบ
ชึบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอพวกตัว C common เราออกมาก่อน กดชึบไม่ต้องกดแรงชึบ ข้างหลังแวบๆมาแล้วนะของดีข้างหลังอะ
ข้างหลังค่อยๆพอค่อยๆไปต่อได้
ฮิส
ซึบ
มันอยู่ใบหลังมันอยู่ใบหลัง
อันนี้คนที่ฝึกลูฟี่ฮะ
อ๋อคนนี้คนผัวฟูลฟี่ชึบ
ปู ชึบ
นี่แหละข้างหลังนี่แหละที่เราจะได้ลุ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ มาเตรียมตัวลุ้นครับทุกคน
โอ้ยสีเงินเงิน
ชึบอุ้ย5,000 5,000ชึบเฮ้ยเห็นโคกงูอาเห็นโคกอันนี้ผมเห็นในนี้มันมีราคาทุกคน
5,000 เหรอ
เรนโบว์
ตัวอะไรตัว C หรือ SR SR
SR
SR
ตัวแรกครับซองที่3ใช่ปะ
ช่องที่สองSR
ใช่ใช่ใช่ ดีใจมาก
สวยอยู่สวยเนาะ
สวยสวยสวย
สวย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 
ต้อนรับครับ วู้ ไปต่อส่งต่อไป ไปไปไป ต่อไปไอตัวนี้ หัววานมันรู้จักแต่อยู่ในกลุ่มไอ้กลุ่มของ3,000ไปต่อ เลย ไม่รู้จัก
5,000อันนี้พวก common เราไปเร็วๆ
เอ้ยใครดูออก
อันนี้ตัวอะไรตัว R นะไม่ใช่
L
L อ๋อ leader เขาเป็น leader
เฮ้ย
โอเคหมดแล้วเฮ้ยอันนี้ไง
ซันจิมา
อัน
ซันจิก็มาฮะทุกคน
นี้ ก็ R ไม่ใช่เหรอ
ใช่ซัน
อ๋อ R นี่คือซันจิอันนี้การ์ด
จิ
rare การ์ด rare ซันจิ
ไคโดกับซันจิออกฮะ คารัมซูชิ
วันพีซเวอร์ชันแรกเราหาการ์ดแชงคูดนะครับ
แชงคูดผมแดงแชงคูด
แชงคูดพาราเรล เอารูปมาดูนั่นแหละใบ แรกๆเลยขายเป็นแสนนะแต่ตอนนี้เหลือ 30,000
ครั้งแรกขาย 130,000อันนี้ลดราคามาเยอะมาก
เพราะมัน
มีคนได้เยอะ
ซูมโฟกัสยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงชึบโอเคโฟกัสไป โอ้กบจ้า
พวก common
เราจะไปเร็วๆเนาะ เอ๊ะไข่นี่
น้องเด็กคนนี้เหรอ ใบถัดไปไหม
โว้ เออใช่ใช่ใช่
เอาด้งออกมาก่อน
โดงออกไปซะ
หมายเลข2
สอง
เฮ้ยถ้าแชงคุดหมายเลข9ใช่ไหมโอเค
ใช่เอ้ยอันนี้ก็ราคาแพงอยู่ อันนี้
แล
คนใช้ผลอะไรนะ คนใช้ผล
ใช้ผลอะไรคนนี้
จำไม่ได้อะ
โอเคไม่เป็นไร ซองถัดไป แชงคูดหมายเลข9เอ้ย แชง
ก้าวแดงฮะก้าวแดง
9 9
ก้าวแดง power ทีมสีแดง power 10,000 เอ้ย
ดู
1,000 โอเค ตัวอะไรก็ไม่รู้ไป
คอมมอนไป
เอ้ยฟาโก้
ฟาโก้
นกฟีนิกซ์อมตะ
น้องฟินเงมตะ พ่ออยากได้ลูฟี่อ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว L L L
คนนี้เหรอลีเดอร์เหรอเอล
ใช่ใช่ใช่คอโคไดเฮ้ยคุมะคุมะมง
ก็ได้
คุมะกลายเป็นมงไปแล้ว
เหรออยากได้ลูฟี่อยากได้ลูฟี่
คุมะโดนล้อ คุมะอันนี้เหมือนจะเป็นร่างโดน
อันนี้ตัว R เหมือนกันใช่ไหม
ทดลองนะใช่ใช่ใช่
แรเหมือนกันโอเค
เหมือนจะเป็นคุมะโดนทดลองนะ เป็นตัวปลอมอะเรียกง่ายๆลูฟี่เรียกอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เอ๊ะลูฟี่เลขอะไรนะ ช่างหัวมันเถอะอยากได้แชงใช่ไหม
ช่างมัน ใช่ใช่ใช่
เอ้า
อยู่เด้อ
ข้างหลัง
<laughs> อะไรอ่ะอ๋อไอ้กลุ่มของคอกคูได เฮ้ยอันนี้คือคนที่ใช้ผลดนตรีที่ไม่ใช่ เอ่อ รออีกแล้ว กูรอกลุ่มของรอ
เฮ้ยสาวสวย
กระต่ายกระต่ายเป็นเผ่ามิง ไปต่อได้
3
อันนี้กลุ่มลูฟี่ใครนะที่ยิงปืนใจจำไม่ได้
คางนี่แหลมมะ
ข้างแหละไม่ใช่
เฮ้ยเลข9เลยสิชุบ
ไปต่อ 6
9กับหัว เขาคือใครอ่ะ
อุ้ยอัน นี้คน เดี๋ยวโอ้แจ็คแห่งภัยแล้งควีนควีน
ควีนเหรอ ควีนใช่ไหมควีนควีน
ควีน ควีน คนใช้ผล
ในควีนแล
คนที่ใช้ผลโคตรแปลกเลย
เหรอควีน
ถึงคอยาวควีน
ควีนคอยาวเหรอ
คอยาวเป็นไดโนเสาร์
ควีน
อ้วนตุบและอยู่ในกลุ่มไคโด
สองถัดไปครับ
ไปทุกคน ลูฟี่โคตรเท่อะนี้
อยากได้ยังไม่ได้ลูฟี่สักตัวเลยไอ้สักใบเลยอะ
อันนี้จำไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ลูฟี่สักใบเลย
อันนี้จำไม่ได้ข้ามไป ข้างหลังมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
อันนี้อีเวนต์นะอีเวนต์
ของบลู ตัวโคตรโซกังมาอีกหนึ่ง อันนี้ผู้ใช้ผลบาเรีย โทมิโอ
หุยคนนี้เท่นะ
อะไรสักอย่างแต่โดนตบแน่นอน
เฮ้ยสีแดง
3
3เหรอ
โรบิน
โรบินผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอ๋อผู้หญิง
อยู่ในกลุ่มลูฟี่อะไรก็รู้
อ๋อ อ้าวก็พ่อไม่รู้
ขออภัยนะครับพ่อผมไม่รู้จักตัวละครในลูฟี่เท่าไหร่ปะ ต่อกัน
3
นี้ผู้ใช้
อุ้ยข้างหลังเป็นทองทองอ่ะ
ฟองสบู่ไป
ข้างหลังเป็นทองทองเฮ้ยลูฟี่มันเลขอะไรลูฟี่ยังไม่ได้เลย
เลขอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วครับ
ยังไม่ได้ลูฟี่เลย
จำไม่ได้ไปต่อ เฮ้ยอันนี้สองดาบสองดาบคู่
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้เหรอสองดาบคู่นี่เหรอ
มาใหม่ อ๋ออันนี้โอเด้งโอเด้ง
โอ้ยคนนี้กางเกงลายเท่จริงเลย
โคตรกลางมาโดนตบ
มันเท่มันเท่
ไปช้าๆครับ โอ้ยัง
3
โอเคช้าเลย
สีทอง
ช้าเลยอันต่อไป
สีทอง
ช้าฮะ
อยากได้ลูฟี่กับโซโล
โซโล
ปิดเลขตรงนี้ดีกว่าตืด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  อ๋อเป็นอีเวนต์อ๋อถ้าสีทองมันจะเป็นอีเวนต์ลืมไป เคยดูเขาเปิดถ้าสีทองอีเวนต์
เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวที่ใช้ผลแม่เหล็กอะทุกคน
อีเวนต์ทองอะ
คิดคิดนะ
อีเวนต์ทองอีเวนต์ทอง
อีเวนต์ทองคิด อีเวนต์ทองคิดแหละ
เหรอ
ก็ดีนะก็ถือว่ามีราคา ตัวมีราคา
อีเวนต์อะไรนี่
ก็น่าจะ
มาถัดไป แอนคอกคือตรงไหนเนี่ยผู้หญิงเหรอ
ตรงกลางเหรอ
เขาเป็นแฟนลูฟี่เหรอ
อย่าเอาออกแล้วกันโอ้ อันแรก ผลอะไรอ๋อไม่ได้ใช้ผลดีกว่าไป
โฟกัสให้เรายัง
โฟกัสแล้วไป
ไปเลย common ไปเลย common ไปเลยอุ้ยลิ้นยาวแท้ อุ้ยสาวคนนี้สวย
ผู้ใช้ผล ผลเขาเรียกว่าอะไรนะ
พ่อดูก่อนถ้าหมื่น เฮ้ย ดิงดิงดิง
ลู
ฟี่ ได้ด้งลูฟี่โอ้
เดี๋ยวพ่อข้างหลังมันมีอีกหนึ่งใบ
มีอีกหนึ่งใบอันนี้คือด้ง
เพื่อ
อันนี้ลูฟี่เท่เท่เท่ชอบชอบ
ลูฟี่แต่เป็นแบบด้ง
โอ้ถึง 7,000 ไง
7,000นี่เหมือนจะเยอะสุดนะ อะไร
ใครอ่ะ
ใครอ่ะไม่รู้จักกันสองคน
อาเหมือนกันใช่ไหม แรกเหมือนกันใช่ไหม
ไม่รู้จัก
อุ้ยขอดูลูฟี่หน่อยได้ลูฟี่ใบแรก ลูฟี่พระเอกพระเอก
แบบอ๋อตอนแรกนี่หว่าน่าจะ
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้รู้เลยพระเอก เออ
มีราคานะเพราะมันเป็นไอตอนเริ่มต้น
ไม่อันนี้เราจะเก็บสะสมไง
ช่วงแรกอะช่วงแรกอะ ช่วงแรกที่ออกเพิ่งออกเรือเลยอะ
ช่วง พวกเล่นออกเดินเรือก็คือภาค รูปแรกเลยใช่ไหม
ภาคแรกอะรูปแรกอะ
ภาคแรกรูปแรกเพราะมันเป็นกล่อง01ไง ลูฟี่
แต่แฮนค็อกนี่มาไงก่อน
นี่เราได้ พระเอกแล้วอ่ะ
แฮนค็อกกับควีนนี่มาไงก่อน
มา
มาไงก่อน มันเอาด้งออกไปก่อนไหมด้งหลังสุดอะ
ไม่เป็นไร โฟกัสยัง
อย่างโอเคไป
โฟกัสแล้วไป ฟึบ
ไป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  common รีบไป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 ชิวชิว
อุ้ยเท่จริงๆคนนี้ คอมมอนนี้ไปชึบ
ใครก็ไม่รู้
ชึบเลข1มาแล้ว
โคโคได้ละ
โอ้ 4,000อุ้ย
4,000 เฮ้ยโดฟามิงโก้
เหรอเขาคือเดอะฟามิงโก้เหรอ
โคตรอวดเก่งแล้วก็แตกไปอีกหนึ่ง
โคตรอวดเก่งเลยคนนี้เดอะฟามิงโก้เขาอยู่ฝ่ายพระเอกหรือฝ่ายไม่พระเอก
อวดมากสุดท้าย ฝ่ายร้ายแล้วก็โดนลูฟี่ใช้เกียร์สี่ตบแตก
อยู่ฝ่ายร้าย เหรอโห
แตกไม่มา
เป็นแรเหมือนกันเนาะคนนี้แร
ใช่ใช่ใช่แตกไม่มาถึงตายนะ
เอาตายเลยเหรอ มาซองถัดไปครับ
สองถัดไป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 โอ้ นกฟีนิกซ์อมตะฟาโกฮะ
ครับลูฟี่อยู่ไหนครับ
ลูฟี่ไม่มาหรอกครับ
แชงก็ได้ครับ
อันนี้บลูอีกแล้ว
เบอร์3เอ๊ะแชงอะไรนะเบอร์9ใช่ไหม
ใช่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 
ลูฟี่เบอร์ไหนลูฟี่เบอร์ 2 เฮ้ยเบอร์ไหน
ไปต่อได้เลยอันนี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่ไม่เกี่ยวหรอโทษ
จินเบ จินเบ
ขอดูขอให้เป็นเลขตรงบนเนี้ยเป็นเลข2หรือไม่ก็เลข9
ไปฮะไปฮะ
เลข 5
ห้า อ๋อ
รู้จักไหม
ผลเทราโนดอนใช่ปะอ๋อผลทีเล็กทีเล็ก
อ๋อผลที่เล็กโอเค
มันไม่ถึงทีเล็กอะ
อันนี้ก็แลใช่ไหม
เผาเดียว ใช่ใช่ใช่
แลตัว R เหมือนกัน ซองถัดไปอ้าวยังไม่ได้ตัด
แล้วก็อีกสามมือ
อ๋อโอเคเรายังไม่ได้โซโล กับแชง
โซโล โอเด้งได้แล้ว
เราอยาก ได้ลูฟี่โซโลแล้วก็แชง
แล้วก็โอเด้งสักตัวหนึ่งโอเด้งสักตัวหนึ่ง
แล้วก็โอเด้ง จักตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้ว
มา อันนี้ common อุ้ยกางเกงผู้หญิงใส่กางเกงลายเหรอ
อัน นี้ผลหิมะจำได้
ผลหิมะ
ผลหิมะ
อุ้ยนี่ใครอะซูโม่
ซูโม่ จำไม่ได้แต่น่าจะอยู่ในภาควาโนคุรินะ
<laughs> ซูโม่ตลกเนาะ 4
อันนี้ผู้ใช้ผล ไอ้ได้นั่นอะ
เหรอ
ไม่ใช่ผลได้สิ
ชีฟ 3,000โอ้ยหัวเป็น
ไป โอเค
ดึงดึงดึง
ค่อยๆ
อ๋อทองนี่เป็นอีเวนต์อีเวนต์
ไปเร็วได้เลยทอง อีเวนต์อะไรตัวอะไรไม่เห็นมี แต่เหมือนจะเป็นรูฟี่นะ เพราะมันมีมัดอย่างงี้อ่ะ
เหรอ
เหมือนจะเป็นรูฟี่อาจจะนะ
อีเวนต์ของลูฟี่เหรอ
ใช้คำว่าอาจจะ
ไม่เห็นเลย
ใช้คำนะอาจจะ
โอเคอันถัดไปถัดไปสองถัดไป ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ดี
เหรอ
ใช้คำไม่ค่อยถูกหรอกนะ ไปต่อ
มันโฟกัสให้เรายังโฟกัสแล้วใช่ไหม
ใช่โฟกัสแล้วปะ
อยู่เลขหนึ่ง โอ
go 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 ส้ปริงอีกแล้ว
โอ้อีเวนต์อีเวนต์
เฮ้ยลูฟี่กับอีกคนนึง
เหรอ อีเวนต์ที่เป็นลูฟี่
แบบ จะฆ่ากันให้ได้อันนี้นักปลอมตัว ปลอมตัวได้หมด ใครอ่ะ
เอาอ๋ออันนี้แล้วนี่ตัว R แล้ว
ใช่
R ก็คือ rare แล้ว
ห้าม5,000อีกแล้วนะ
เราจะเก็บพวก R พวก SR อะไรพวกนี้ไว้
ส่วนใหญ่พวกสวยๆไม่ค่อยมีใครเอาไปขายกันหรอก เก็บอย่างเดียว
เขาเล่นเกมการ์ดนะคนเขาจัดเป็น deck เป็น deck เล่นการ์ดเกมอะการ์ดเกมวันพีซเขาเล่นเยอะเลย
ถ้าเกิดมีแข้งมันหลายใบนะ
แล้วไปพอโฟกัสแล้วมันหลุดโฟกัสอะ
มันอยู่ตรงนี้จึ๊บโอเคไป
กดให้หน่อย
แต่เลย อันนี้ไอ้คนนั้นอะ อะไรอะ
สีแดงมาอีกแล้วเอ้ยสีทองทองโอ้ยโซโล
เดี๋ยว เฮ้ยโซโลมา
แต่ได้ common เหรอ โอ้ยเสียดายเป็น common ใช่ไหมตัว C ใช่ไหม
L
L อ๋อ L ก็ leader แล้ว
leader ก็ถือว่าแพงนะ
ข้างหลังก็โซโลอีกหน่อยเถอะเลขสองมันก็ลูฟี่ดิต่อเลขสองอ่ะ
อุซบ
อุซบ
อุซบ อุซบบอกว่าไม่ต้องรู้พี่หรอกถึงมือฉันก่อนก็ได้
อุซบ อุซบโอ๊ตโซโล leader โอ้ย
แต่ก็ถือว่าได้นะโซโล
โอเคโอเคในโซโลที่เป็น leader
ครับสวัสดีครับ
leader leader มา
leader ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง leader ใช่ปะโอเคน่าจะมา leader แหละ
ตัว L ไม่ใช่เหรอ leader อันนี้อะไรอันนี้เขาอีเวนต์ใช่ไหม
คอกคูไดอีเวนต์คอกคูได
เขาก็ได้
คอกคูไดผู้
กดโฟกัสให้หน่อยสิ
โฟกัสปิ๊บปุ๊บเอ้ยปิ๊บปุ๊บ
เบาๆสิ
จำไม่ได้ฮะ
อุ้ยทำไมนมใหญ่จังเลย
ก็เป็นวัว
อ๋อเป็นวัว
ทองทองอีกแล้วข้างหลัง
ทองทองก็อีเวนต์นะดิ
หมา ทองตัวนี้อีกแล้ว
อันนี้ leader ไหมไม่ใช่
ต่อไปทอง
ไม่ใช
ชื่ออีเวนต์ของอะไรนะ
่ ข้างหลังนู่นถึงจะใช่
เฮ้ย UC
อ๋อ4,000ตัวเอ้ย
โอ้ยไออันเนี้ยของโลน่ารักสุด ในโจรสลัดของโลอ่ะ
เหรอ ไอ้โจรสลัดคนนี้น่ารักเหรอ
มันไม่เชิงโจรสลัดหมอมากกว่า
เขา เขาเป็นตัว R ใช่ไหม
ใช่
R ก็คือเอ้ยตัว
หมอฮะ หมอมา
หมอมาเขาเป็นหมอเหรอ
แล้วพ่อก็มือสั่นเพราะหมอ ใช่หมอมันกลุ่มชอบ
สนุกสนุกเปิดเล่นกับลูกสนุกดีมา
กลุ่มโจรสลัดของลูฟี่ชอปเปอร์ ตัวอะไรอะยังไม่เคยมีหรือเนะ เฮ้ย7,000เลยนะ
เออ7,000เลยแต่เป็น common ใช่ไหม
เดี๋ยวดู common ฮะแปลกเนาะเฮ้ยข้างหลังมี ไปช้าด้วยหลังอะ
อุ้ยเห็นหัวแล้วหัวเขียวๆก็โซโลดิ
อาจจะ
เนี่ยข้างหลังนี่เห็นไหมข้างหลังหัวเขียวๆอ่ะ
มาแล้วครับ
หัวข้างหลังโซโลมาแล้ว
มาแล้วครับเฮ้ยผมรู้แล้วตัวไหนผมรู้แล้วตัวไหน
โซโล โซโล
ผมรู้แล้วนี่พ่อตัวนี้
อุ้ย อ๋อ
แน่นอนเปิดตูมนั่นไงจริงด้วยครับ
ตุ้ม โซโล
ตัว อุ้ยเหมือนตอนนี้คือตัวโซโลที่เราได้มาจะเป็นไอตัวตรงที่
ตัวหนังสือเขียนว่าอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเอามาดิสิ
มองไม่
SR
SR อ๋อ super rare super rare โซโล
ตืด
super rare ดึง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  โอ้ยอาวะมันยังไม่ได้ลูฟี่ได้โซโลก็ยังดีโอ้ยสวยสวยสวย
ถือว่าดีนะ
ดีได้โซโลอ่ะ
ว่าดี ขึ้นเยอะ เพราะโซโลส่วนใหญ่เขาจะชอบมากกว่าลูฟี่
โซโล โซโล โซโลมันเท่ไงโซโล
เพราะลูฟี่ติ๊งต้องกว่าเป็นล้านเท่า
ลูฟี่ไปเอกเด้ออุ้ยโซโลสวยสวยสวยขอใส่ sleeve ก่อน
ถึงพันเลยอะ
เมื่อกี้แอบไปเช็คราคาของโซโลใบนี้มา นี่แอบไปเช็คราคามาเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูอยู่แล้ว
แล้วก็แฮนค็อกฮะ
แล้วก็แฮนค็อกแฮนค็อกตัวนี้มา
แฮนค็อกโคตรกังอย่ากังอะ
อันถัดไป เราได้โซโลแล้วอุ้ยอาจารย์นี้เท่จังเลย
<laughs> โคตรอยากร้องไห้ อาจารย์นี่สอนฮาคิให้ลูฟี่แข็งแกร่งขึ้น
เออ
ฮาคิโกงเกม
เรือโอ้วันนี้หุ่นเซ็กซี่จังเลยผู้หญิงคนนี้
ผลฟองสบู่
เหรอ
เหนียว เอ้ยโอเด้ง
อันนี้โอเด้งเหรอ
โอเด้งมาแล้วบลู
อันนี้ สี่มา
ก็ถือว่าดีนะ
ฟื้มดึงอุ้ย5,000
5,000
ใครอ่ะใครที่มี5,000ดึงดึงดึงผู้หญิง
ไอ คนที่ซันจีโดนตบเกือบแตก
เหรอผู้หญิง อันนี้ก็อาเหมือนกันใช่ไหมแล
ใช่
ผู้หญิงผู้หญิง
ใช้ผลแมงมุม
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาไปถัดไป เฮ้ยเราได้ลูฟี่แค่หนึ่งเองนะ
ใช่ลูฟี่ถือว่าออกยากผลหิมะอีกแล้วมาบ่อยเนาะ
ลูฟี่ออกยากจังเลยล่ะ
ไปเลยไปเลยฮะไปเลยเฮ้ยข้างหลังมีลุ้นข้างหลังมีลุ้น ข้างหลังมีลุ้นนะฮะทุกคน
โอ้หนวดสีทองเลยล่ะ
นี่ขายก็ไม่หรอก
มาใบถัดไป
มา
โอ้ยหมื่นไหมถ้าหมื่นนี่เก่งมากเลยนะหมื่น
หมื่น 12,000ไคโดร้อยอสูร
12,000 ใครรู้ร้อย
ไคโดร้อยอสูรครับ
โอ้ใครรู้100อยู่ศูนย์โอ้
ถือว่าดีมากนะ ถือว่าดีนะเรนโบว์ด้วย
เรือโหหมื่น rainbow
อะไรอะไรอะดูก่อนดูก่อน
12,000 เลยนะ SR หรืออะไร
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
น่าจะ SR เลยมั้งตัวหนังสือเล็กๆเรามองไม่เห็น
เดี๋ยวดูก่อน S SR ครับ
โอ้โห
SR 10
10
12,000
โอ้โห เดี๋ยวเช็คราคาเลยดีกว่าตัวนี้สวยสวยสวย
ไคโดร้อยอสูรเถบเป็นเรนโบว์บวก
ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่ง รหัสอะไรนะเอาไป
ดูแป๊บหนึ่ง
เลขอะไร
9094
094เอาที่ใส่094ที่เราเช็คราคาใน eBay ก่อนแป๊บนึง
0
แต่สวยสวยเก็บสะสม
9 4
94จึงดึง
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้น ไปอีกไปอีก
ไหนล่ะ
จะเจอแล้วน่ะ
ไหน
ข้างบนนั่นแหละ
นี่นะ
แต่ถ้าเกิดเอาไปเกะ
137 บาท
แต่ถ้าเกิด
อย่างสวยอย่างสวย 137 บาท 130 200 บาทอ๋อประมาณ200
แต่ ค่าพลังเยอะกว่าแชงคูดอีกนะ
บาท ประมาณ200-300 บาท
ค่าพลังเยอะกว่าแชงคูดอีกนะ
อุตส่าห์ดีใจอย่างสวยประมาณ200
เดี๋ยวไคโดกับแชงคูดนี่คือสูสีกันเลยนะ
เออเขาหมอไปเล่นเกมไงหมอไปเล่นการ์ดเกมไง
แต่นี่ยังเยอะกว่านะทุกคน
แต่เราสะสมมาขาย
อันนี้ขายไหม
<laughs> สวยสวยไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายอันนี้ไม่ขายเนาะ
ไม่ขายไม่ขาย มาซองถัดไป
ซองสุดท้ายต่อขอคนเปิดนะ
อ๋อโอเค ขอเปิด
เผื่อเฮ้ยอันนี้ผลพิษให้ผลพิษ
มันโฟกัสให้เรามันยากตรงโฟกัสเนี่ยแหละพ่อเลยต้องมาเปิดเอง ดูภาพการ์ตูนสวยๆน่ารักน่ารักไปดีกว่า ผู้หญิง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังช้าช้าหน่อย
กระต่ายน้อย
ช้าช้าหน่อยอันนี้ไปก่อน เออโอเด้ง
ข้างหลังเป็นอะไร
ข้างหลังช้าฮะช้าช้าต่อเลย 3,000
อ๋อ 3,000
เฮ้ยลูฟี่
ลูฟี
่
โอ้โหลูฟี่ SR เลยไหมนี่แหละ
SR 100%
เอ้ย SEC ไอ้ Secret แหละโอ้โหตัวนี้แหละที่เราอยากได้
ใช่เหรอ
ใช่
SR หรือเปล่าดูกัน
ลูฟี่นี่ไงลูฟี่ที่อยากได้
SR
SR เหรอ
SR
เฮ้ยลูฟี่ลูฟี่
มันบ้าบัวเกินพอ
เหรอ
อย่าไปหวังอะไรขนาดนั้น
เอ้ยแต่มันไม่คือลูฟี่ก็มันเป็นลูฟี่
มาเช็คราคากันครับ ลูฟี่อันนี้ถือว่ามันเหมาะ
ตัวเลขอะไร เช็คราคาดิ
ขึ้นไปบนก่อนไปชิวๆ
ไป
02
เราดูในนี้ก็ได้หาดูสิ
024ไม่
นี่ก็คืออันนี้อ่ะ
024
024 SR เขียนสิ SR ใช่ไหม
024 SR ใช่ไป
เนี่ย SR parallel เนี่ย
ขึ้นบน ไป
เป็นไหนแล้วล่ะเนี่ย024 SR parallel
0
อันนี้คือ parallel อันนี้พอแล้วเลย
โอเค
เป็นไง 2,700เป็นไงล่ะ
ตู 2,000 โอ้
บอกแล้ว
ทุนคืน
ว่ามันคือลูฟี่แล้วมัน SR อันนี้ราคา
ดูดีดูดีโตเดสเดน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 โดดิครับ
ขายล่าสุด 2,700
ได้ทุนเยอะมากเลยครับ
800 ติ้ง 2,700ก็มี800ก็มีอะไรเนี่ย
แต่ คิดว่า800คือเขากลัวขายไม่ออกมั้ง
800 เออ แต่น่าจะขายประมาณ800แหละโอ้2,700ก็มีคนขาย2,700ก็มีอ๋อ 2,700มันปีที่แล้ว
2,700
ตอนการ์ดออกมาแรกๆขาย2,700 2,700เลย พอมาปีนี้เหลือประมาณ 900ประมาณ 1,000ใน eBay ขายประมาณ 1,000อ๋อโอเคอุ้ยเก็บไว้เลยตัวนี้เราไม่ขายหรอกสวยสักขนาดนี้อุ้ยสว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 ย
ก็ประมาณ 900 900 ประมาณ 1,050 สวยแบบ กำหมัดแล้วก็เปิดน่าจะเปิดฮาคิเอ้าไม่เดี๋ยว
นี่นะครับมันเป็นกล่องแรกเราก็เลยต้องสะสม เราก็เลยใส่กรอบนี้เลย นี่ของลูฟี่ สะสมสะสม อะไรนะยังไม่หมดนะอันนี้โซโลใช่ไหม
โซโล
โซโลนี้ก็สวย โซโลก็สวย
อันสวยสุดก็คือมังกี้รีรูฟี่อันนี้
สวยสุดก็คือนี่ลูฟี่อันนี้ PA นี่
มังกี้ดีรูฟี่ครับชื่อเต็ม
มังกี้ดีลูฟี่เหรอ
ใช
เดี๋ยว่ที่เขาเขียนชื่อเมื่อกี้เดี๋ยวนะอยู่ไหนนะเขาเขียนว่าไงนะ นี่ไงมังกี้ดีลูฟี่ parallel อ๋อ super rare SR โอ้ดึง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 
ตีเคาน์เตอร์ 1,000 ก็ถือว่าดีนะเคาน์เตอร์1,000อ่ะ
โอ้โห
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเคาน์เตอร์กัน
อ้าว ซองถัดไปให้ลูกเปิด
โอเคสองต่อไป
ซองถัดไป
ไป
เดี๋ยวดูกล้องเลย
ชิป เอ๊ะตัวนี้ไม่ค่อยมาเลย
นี่คอม ค่อยๆเปิดช้าๆอ๋อ
เฮ้ย 7,000มาอีกแล้วฮะ
มันเป็นโฟกัสข้างหลัง
เฮ้ยผลสมาย
อันนี้ผลอะไรอ่ะ ไอ้มันเหมือนผลแอปเปิ้ล
ไม่ใช่มันคือผลสมายหรือผลหัวเราะ
แอปเปิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังทอง
ทองอีกแล้ว
ทองมันอีเวนต์เหรอหรืออะไร
อีเวนต์เดี๋ยวดูข้างบนชึบ
เลขสองอย่าบอกนะเป็นลูฟี่แล้ว ใครอ่ะ
ลูฟี่ต่อย ลูฟี่ต่อย
ก็ขอดูหน่อยสิลูฟี่ต่อย
นี่ แล้วก็เอาห่วงดึงออกมาไป้เลย
อ๋อโอ นี่สีทองทอง
แปะ
เราเก็บอีกแล้วลูฟี่กรอบ
ลูฟี่พ่อชอบเก็บครับไม่ต้องถามอะไรเลยครับผม
ไป ซองถัดไป น้องลูฟี่ต่อยอย่างนี้เหรอ
ลูฟี่ต่อยตัว สมลึกกึกกือ เพื่อผลร้องเพลงผลเพลงสามารถกลายเป็นเครื่องดนตรีได้ ให้รู้จักฮะตัวนี้ ผลโคน
ผู้หญิง
ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอันนี้อาลองมากอาลอง ชึบ ไม่รู้จักฮะ แล้วก็
อันนี้ R เหมือนกันใช่ไหมโอเคเอาซองถัดไป
ปา เกือบถึงซองสุดท้ายแล้วครับ ทุกท่านทุกคน
เอาวางให้เขาเห็นหน่อย
9,000 เลย
ซูโม่กางเกงในม่วง โอ้โหอันนี้มังกรเหรืออะไร
หมา
หมา
มองยังไงเป็นมังกรเอ้ยอันนี้กองทัพ
ดูหน่อยสิ กองครับ
คูมะ ใครก็ไม่รู้ศูนย์ต่อไปชื่อ จินเบ
อ่ะ กินเบ ซองสุดท้ายเหรอ
ซองสุดท้ายครับผม
ซองสุดท้าย
มา
ค่อยๆ
ประเดิมด้วยคอกโคไดมา
แชงหน่อยสิ
ก่อน ตัวเอียงก็บ่ฮู้ดี
ขอแชงหน่อยนะ จะโฟกัสไหมลูก
โฟกัสไปเลยเฮ้ย ไปช้าๆค่อยๆจ้ะ
สาม แล้วก็ใบสุดท้าย
เฮ้ย ใบสุดท้ายอันนี้ชอปเปอร์มาชอปเปอร์มาดวงน่าจะมาเพราะชอปเปอร์
ใบสุดท้ายติ้งดิ้งเลขอะไร 8,000
800อันนี้สีเขียว
เลข8
8เฮ้ยคิดฮะคิด
เขาคือใคร คิดเหรอครับ สวยเนาะ
ใช่คิด
โฟกัสให้หน่อยกดโฟกัสให้หน่อย
คิดไป
โอ้คิดสวยเนาะ
ใช่คิดสวยมากเดี๋ยวเช็คราคาคิดเลยละกัน
SR เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เช็คราคาคิดกัน
โอเคโอเค ครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราขอเช็คราคาแล้วก็ใส่ราคาให้ตอนเปิดการ์ด
ที่เหลือ ครับ อันนี้ซองสุดท้ายจริง
อันนี้ซองสุดท้ายของจริงครับเมื่อกี้ไม่สุดท้าย
อัน ตะกี้คือไม่เห็น
เหลืออีกซองนึง
เดี๋ยวเช็คซองก่อนเช็คซองก่อนมันมีซองเหลืออีกไหม
ไม่มีแล้ว
เปิดประเดิมด้วยบาเทโรมิโอ
ขอแชงนะอันนี้
ผลพิษอีกแล้ว
เขาชื่ออะไรแชงคูดเหรอแชงอ่ะ
ไม่ใช่ ยังคุด
ไม่หมายถึงอันสุดท้ายอันที่เราอยากได้อ่ะมา
อ๋อ ก็น่าจะแชงเอ๋ ทำไมวาโนะ
มาแล้วใบสุดท้ายค่อยๆเปิดสิใบสุดท้ายมาแล้ว แปว
1,000 แปว
เอาใบสุดท้ายน่ะ
โรบิน
1,000 แปวเลย
แต่ก็ถือว่าได้นะก็ได้อยู่โรบินก็ได้อยู่
โอเค จบ
โอเคบ๊ายบาย